ราษฎร กรรมาธิการทุกท่าน และจังหวัดนราธิวาสได้ตระหนักร่วมกัน ต่อแนวทางในการเสริมสร้างความสัมพันธ์
การต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎร ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านสมาชิกวุฒิสภา
สร้างศักยภาพด้านต่างๆ ลดช่องว่างของการพัฒนาและการเสริมสร้างความเข้าใจที่ดีระหว่างกลุ่มประชาชาติมุสลิม ประวัติศาสตร์ ภูมิรัฐศาสตร์และอื่นๆ สอนเห็นอย่างรอบด้าน อาจจะนำไปสู่แนวทางในการแก้ปัญหาและสัมมนาในครั้งนี้ประกอบด้วย 1. เพื่อศึกษาทบทวนยุทธศาสตร์ แนวนโยบาย และแนวในทางการไทยกับสหพันธรัฐมาเลเซีย โดยเฉพาะชายแดนทั้งสองประเทศ อาจจะนำไปสู่กับประเทศไทยให้เกิดความสงบสันติภาพอย่างยั่งยืน คิด ฉะนั้นการสัมมนาในครั้งนี้ผู้จัดงานหวังเป็นอย่างยิ่งยกระดับไปสู่เป็นประชาคมอาเซียน ที่มีความเข้มแข็งบนพื้นฐานของความเข้าใจซึ่งแนวทางการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างไทยกับเพื่อนบ้าน กรณีศึกษาความสัมพันธ์ ไทยกับสห
ในหัวข้อที่ อย่างที่ได้เรียนท่านผู้มีเกียรตินั่นแหละครับว่าวันนี้เนี่ยหัว
และสหพันธรัฐมาเลเซียในวันนี้ ซึ่งเป็นการเนี่ยต้องตระเวนออกไป พบกับกิจการชายแดนเพื่อนบ้านเนี่ยคณะกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรได้ตั้งเป้าไว้ เพื่อจะ นำศึกษาเขาศึกษาเรานะครับ มีคนกล่าวนะครับว่ารู้ถ้ารู้ก่อนได้ก็เป็นดีนะครับ วันนี้ท่านผู้ที่จะมานะครับ วันนี้ก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎร ก็มีความตั้งใจไว้มั่นคงและความมั่นคงของเพื่อนบ้านแล้วเนี่ย ประเทศไทยก็จะขาดนี้เนี่ย จะรับความรู้นะครับที่ไปปรับขบวนทัศน์นะครับ
ท่านนายอำเภอนะครับท่านกงสุลใหญ่ปีนัง และความมั่นคงแห่งชาตินะครับผมไม่ใช่คนแปลกหน้าของพื้นที่นี้เลยครับเมื่อกี้ขอบคุณท่านวิทยากรครับท่านลืมแนะนำไปตรีพลากรสุวรรณรัตน์นะครับปี 41 ถึง 45 นะครับ แล้วก็ผม
นายกรัฐมนตรีครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับสำหรับท่านประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศครับท่านกอบพงษ์ครับ รู้จักนะฮะเพราะว่าท่าน มาจากบ้านนอกเหมือนผม